ละครชีวิตรักหักห้ามรักตอนที่ห้า หลังจากที่ได้คบหาดูใจกับอันนบก็เป็นข่าวดังไปทั่วประเทศเพราะชายหนุ่มเป็นนักการเมืองดังดนได้แต่ทำงานหนักและหนักเพื่อจะไม่ให้คิดถึงเธอ แต่พ่อของชามก็เรียกตัวเขามาพบเพื่อจะคืนสินสอดให้ ผมไม่รับคืนหรอกครับท่าน สินสอดมันเป็นสิ่งที่คุณชามควรจะได้รับอยู่แล้ว รับไปเถอะเพราะยายชามเป็นคนผิดที่ทิ้งคุณมาแล้วมาอยู่ที่นี่ ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ ผมจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ผมทำให้คุณชามเสียหายถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้ท้องกับผมก็ตาม ไม่เป็นไรหรอกแต่งไปก็แค่ไม่นานเอาไปเถอะเงินนี้มันสำคัญกับคุณมากผมรู้ ไม่ครับผมยังยืนกรานว่าผมจะไม่รับในส่วนนี้ผมถือว่านี่เป็นการรับผิดชอบของผมที่ทำให้คุณชามเธอเสียหายครับ คุณนี่เป็นลูกผู้ชายจริงๆนะ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับท่านผมก็แค่อยากจะรับผิดชอบในสิ่งที่ผมทำให้ดีที่สุด ผมบอกตรงๆนะคุณดล ว่าผมเสียดายผู้ชายอย่างคุณจริงๆผู้ชายอย่างคุณใครได้เป็นสามีก็นับว่าดีแต่ลูกสาวผมมันไม่มีวาสนา พ่อขา คุณอนบมาค่ะ ชามวิ่งมาหาพ่อแต่เธอก็ต้องตกใจที่เห็นดนอยู่กับพ่อของเธอหญิงสาวหน้าซีดความจริงแล้วเธอแอบคิดถึงเขาแต่ต้องหลอกตัวเองว่าไม่คิดเพราะไม่อยากอยู่บ้านป่าแบบนั้นอีกดนนายมาทำอะไร ผมมาทำธุระครับผมต้องกลับแล้ว อยู่กินข้าวด้วยกันก่อนนะดน พ่อของเธอชวนขึ้นชายหนุ่มเห็นเธออึกอักไม่อยากให้อยู่ต่อจึงประชดด้วยการตอบตกลง ครับท่านได้ผมจะกินข้าวกับท่านที่นี่ครับ ชายหนุ่มตกลงอยู่กินมื้อเที่ยงด้วยกันทำให้อันนบไม่พอใจ นั่นสามีเก่าของคุณเหรอชาม ไม่มีอะไรหรอกค่ะเราสองคนเลิกกันแล้วไม่ได้ติดต่อกันแล้วเขาแค่มีธุระกับพ่อเขาไม่ได้มาหาชามหรอกค่ะ แล้วทำไมเขาจะต้องมาที่นี่ด้วยล่ะ คงมีธุระเรื่องกล้วยไม้นะคะ พ่อสั่งซื้อกล้วยไม้จากเขา เขาคงเอากล้วยไม้มาส่งหรือไม่ก็คงมาตรวจสภาพกล้วยไม้ของเขามั้งคะ แต่ท่านก็ไม่ควรที่จะพาผู้ชายคนนี้เข้ามาในบ้านทั้งที่ผมกับคุณคบกันอยู่นะ เอ๊ะอย่ามาอารมณ์เสียใส่ชามนะคะคุณอนบชามจะไปรู้ได้ยังไงว่าคุณพ่อโทรชวนเขามาชามบอกแล้วไงว่าชามไม่ได้ติดต่อกับเขาเลย ผมก็นึกว่าคุณนัดกัน อย่ามาหาเรื่องชามค่ะชามคบกับคุณ ชามไม่ได้ไปหาเขา ชามบอกแล้วไงว่าเลิกติดต่อกันแล้วถ้าไม่เชื่อก็ตามใจ เอาละเอาละเอาละผมขอโทษด้วยก็แล้วกัน ชายหนุ่มขอโทษขึ้นค่อยทำให้หญิงสาวหายโกรธ พี่ดอนคะตะวันได้ยินคนพูดกันว่าพี่ดอนมาที่นี่ตะวันดีใจจังค่ะ สวัสดีครับคุณตะวัน วันนี้กับข้าวเป็นยังไงบ้างคะนี่ ตะวันไม่รู้เลยนะว่าพี่จะมากินข้าวที่บ้านด้วยแต่เมื่อเช้าน่ะตะวันทำแกงจืดเอาไว้คิดว่าเขาน่าจะเอาขึ้นโต๊ะอร่อยไหมคะ อร่อยมากเลยครับถึงว่าสิแกงจืดถ้วยนั้นอร่อยมากฝีมือคุณตะวันนี่เอง ปากหวานจังเลย ตะวันดีใจนะคะที่พี่ชอบวันหลังตะวันจะทำให้กินบ่อยๆได้สิครับ แต่ว่าคงต้องไปทำที่ไร่เพราะผมคงไม่ได้มาที่นี่อีก นี่พี่ดนจะชวนตะวันไปเที่ยวไร่เหรอคะ ถ้าคุณตะวันอยากไปก็ได้เสมอครับถึงผมจะเลิกกับคุณชามแล้วแต่เราสองคนก็ยังเป็นพี่น้องกันได้ พี่ดนใจดีจังเลยค่ะน่ารักที่สุด หญิงสาวสนิทสนมกับเขาถึงขั้นเขาชวนไปที่ไร่ทำให้ชามโมโหหึงอยู่ลึกๆแม้รู้ว่าตอนนี้ตัวเองไม่ได้มีสิทธิ์เธอแอบหนีไปร้องไห้ในห้องน้ำดนเดินผ่านมาทางนี้พอดี เป็นอะไรคุณผมได้ยินเหมือนเสียงร้องไห้ เปล่า ผมได้ยินนะเหมือนคุณร้องไห้เลยอะ ฉันบอกแล้วไงว่าเปล่าอย่ามายุ่งกับฉันอีก แล้วนึกยังไงมายุ่งกับตะวันน่ะ ทำไม ทำไมผมจะยุ่งกับคุณตะวันไม่ได้ นายก็น่าจะรู้นี่ว่าตะวันเป็นน้องสาวของฉัน ทำไมจะต้องมายุ่งกับเขาด้วย คุณพูดเหมือนหึงผมเลยนะ หึงเขาใช้กับคนที่รักกันเราสองคนไม่ได้รักกันซะหน่อย จะไปรู้เหรอคุณอาจจะหวงก้างผมเอาไว้ก็ได้ ประเภท หวงก้างเอาไว้ตัวเองไม่กินแต่คนอื่นกินไม่ได้ ทำไมฉันจะต้องห่วงนายด้วยเราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว แต่ผมรักคุณนะคุณชาม อะไรนะ นายนั่นเหรอรักฉัน ผมรู้ว่ามันอาจจะฟังเหลือเชื่อที่เราเป็นคู่กัดอยู่ดีๆผมก็มารักคุณ แต่ ผมรักคุณจริงๆนะ รักมากจนผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง หญิงสาวตกใจมากโดยเฉพาะเมื่อเขาตรงเข้ามากอดเธอ เราอย่าเลิกกันเลยนะคุณชาม ปล่อยฉันอยู่ที่นั่นไม่ได้หรอกปล่อยฉันไปเถอะนะ ผมไม่ปล่อย ชายหนุ่มตรงเข้ากอดจูบเธอหญิงสาวไม่อาจต้านทานแรงคิดถึงที่เธอมีต่อเขาได้เธอกับเขาจึงเผลอไผลมีอะไรกันอีกครั้ง พี่ดอนคะพี่ดอน น้องชามน้องชามอ่ะ ชามกับดนตกใจมากเพราะกลัวตะวันกับอันนบจะผ่านมาทางนี้ รีบออกไปเร็ว ออกไปตอนนี้แฟนใหม่คุณก็รู้เลยสิว่าเราสองคนแอบมาทำอะไรกันในห้องน้ำ โถ่เอ้ย แต่ผมอยากให้เขารู้นะ เขาจะได้เลิกกับคุณคุณจะได้กลับไปหาผมสักที อย่านะดนอย่าทำแบบนี้ฉันขอร้อง ทำไม คุณแคร์เขามากเหรอ ปล่อยฉันไปเถอะนะ ฉันไม่ได้รักนาย ยังไงฉันก็ไปอยู่ที่บ้านป่าแบบนั้นไม่ได้หรอก หญิงสาวบอกเขาด้วยเสียงเย็นชาทำให้ดนรู้สึกปวดใจ คุณจะให้ผมปล่อยคุณไปอย่างนั้นเหรอ ใช่ ปล่อยฉันไปเถอะดน เราสองคนไม่เหมาะกันหรอก ทั้งที่ผมกับคุณมีอะไรกันแล้วนี่นะ ใช่ ฉันไม่ถือหรอก คุณนี่เป็นผู้หญิงเย็นชากว่าที่ผมคิดไว้มาก เอาล่ะ ผมให้ตามที่คุณขอ ต่อไปผมจะไม่เจอคุณอีก ชายหนุ่มบอกแบบนั้น แต่เธอกลับรู้สึกใจหายวาบ คุณอนบ เห็นพี่ดนหรือเปล่า ไม่เห็นน่ะ แล้วตะวันล่ะ เห็นชามหรือเปล่า ไม่เห็นนะ ก็พี่ดนเขาบอกว่าจะมาเข้าห้องน้ำ ตะวันเห็นว่ามาเข้าตั้งนานแล้ว ยังไม่กลับไป หรือว่าจะหาห้องน้ำไม่เจอ ชามก็บอกผมว่าเขาจะมาเข้าห้องน้ำ นี่มันบ้านของชาม ชามก็ไม่น่าจะหลงทางนะ แล้วไปไหนได้ นี่อย่าบอกนะ ว่าเขาสองคนไปด้วยกันน่ะ อย่าพูดให้คิดสิ เขาสองคนยิ่งเคยเป็นผัวเมียกันมาก่อนอยู่ด้วย อันนบเองก็ตกใจ เขากับตะวันเดินตามหาทั้งคู่ไปทั่ว พี่ชาม พี่ชาม พี่ดนคะ พี่ดน ชาม น้องชามครับ เมื่อเห็นว่าทั้งคู่คล้อยหลังกันไปแล้ว ชามกับดนจึงออกมาจากห้องน้ำ หญิงสาวเดินจากไปไม่เหลียวหลัง ดนได้แต่มองตามด้วยความเจ็บปวด ในเมื่อเธอขอร้องไม่ให้เขาเข้าใกล้เธออีก เขาก็จะทำตามสัญญา เขาจะไม่มีวันมาเหยียบที่นี่อีก และจะไม่มาให้เธอเห็นหน้า ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับตอนที่ห้าค่ะ เรื่องนี้มีเล่มนะคะ ชื่อเรื่องที่วางขายก็คือหักห้ามรักค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ใครอยากได้เล่มติดต่อได้ที่ เฟซบุ๊ก พระพายนักเขียนนะคะ